หากคุณกำลังมองหากางเกงขาสั้นที่สวมใส่สบาย แมทช์ง่าย หยิบใส่ได้ทุกวัน ตอบโจทย์ทุกกิจกรรม ต้องกางเกงขาสั้น Arrow Lite แบรนด์สินค้าคุณภาพที่มาพร้อมดีไซน์ ทรงสวย ตัดเย็บละเอียด และดูดีตามสไตล์ Arrow Lite ตัวกางเกง ผลิตจากผ้า Cotton 100% นุ่ม ใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี กางเกงมีความยาวพอดีเข่า และตรงด้านหน้ามีดีไซน์คล้ายซิปที่สำคัญ กระเป๋ากางเกงทั้งด้านข้างและด้านหลัง มีทรงลึกให้คุณใส่ของได้เยอะ และยังมีโลโก้ Arrow Lite ตรงกระเป๋าหลัง ดูเท่ ไม่ซ้ำใคร ตรงขอบเอว มียางยืดขนาดใหญ่ทำให้ขอบไม่พับลงขณะสวมใส่ และตัวเชือกเย็บติดอยู่ด้านใน แก้ปัญหาเชือกเลื่อนหลุดหาย
ผมว่ากางเกงขาสั้น Arrow Lite นะครับเป็นกางเกงขาสั้นที่ใส่แล้วดูดีมากครับ match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายนะครับผมก็เลยใส่บ่อยมีแต่คนถามเยอะเลยนะครับว่าซื้อมาจากไหน
กางเกงขาสั้น Arrow Lite มีให้เลือกถึง 3 ไซส์ ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL มาเสริมลุคให้เท่ เพิ่มความดูดีในแบบของคุณพบโปรโมชั่นใหม่ พิเศษวันนี้ ซื้อกางเกงขาสั้น Arrow Lite จำนวน 3 ตัว 3 สี สีดำ สีเบจ สีกากี ยังไม่พอ แถมฟรีไปอีก 2 ตัว 2 สี สีเทา สีน้ำเงิน ทั้งหมด 5 ตัว 5 สี พิเศษเข้าไปอีก สั่งซื้อวันนี้แถมฟรีถุงเท้าสีดำ Arrow Lite อีก 2 คู่ รวมมูลค่าสินค้าทั้งหมด 3,710 บาท แต่ให้คุณจ่ายเพียง 1,390 บาทเท่านั้น สั่งซื้อด่วนวันนี้ของแถมมีจำนวนจำกัด รีบโทรมาเลยที่ 1495 29 Shopping ช็อปสนุก ถูกใจได้ชัวร์